ป้าตัว โอ้ หึ เป็นช่วงไหนปืด ป้าตัวนี่ครับ สวดสาดบ่ โอ้ โอ้ นิ่งนิ่ง ปะโทปะโทปะโท เป็นไงครับน้องปืด งาน ผักน้ำแท้แล้วครับเนี่ย คุณครับคุณโอ้ยปึ๊บโอ้ยเอายากใช่ปะ ของแซ่บมันก็เอายากครับของแซ่บพุ่นนะ ครับสวัสดีครับผมพี่น้องครับ แรงนี่ก็ออกมาหายามกุ้ง พอได้ไปกินแรงเนาะครับเนาะ ก็ใส่ไว้แต่มื้อวานนี่แหละครับยังบ่ได้ถ่ายไว้พี่น้องเบิ่ง ใส่ทั้งเบิดก็เจ็ดหลังแล้วครับ หมายเก่าๆสิโศกสิหมานบ่ครับ เป็นจะได้ไปก้อยแรงบ่ ค่อยรุ่นค่อยชมมันกันเด้อครับ ครับสภาพไม้เขียวขจีแล้ว <laughs> อึ๊บ นี่ก็หลังเลิกงานแล้วครับนี่ก็ได้ งานหลายๆบ่มีเวลาฮอดไปหาเฮ็ดคลิปครับผม เลิกงานก็มาใส่ถิ่มไว้ มื้อนี้เลิกงานก็ออกมายามแล้วครับ พอได้ไปอยู่ไปกิน โอ้ยลมเบิดมือยังคำ สิโศกสิหมานบ่ครับ ไปครับไปเบิ่งหลังแรกเลยครับผม วิวงามขนาดเลยครับผมยามแลง สิโศกสิหมานบ่ครับหลังแรกห้อยยองจนมุนเอเล่พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาโดนหลายหลาย เขาเจ้าหาอยู่หากินคัก ครับลุ้นกันครับผมหลังแรก แหกหมานบ่แม่นเขาเจ้าใส่ จนหล่นแหลกเบิดแล้วจะมีตัวบ่ครับผม โอ้ เป็นไงครับ โอ้พูดนะ เป็นไงครับโอ้ หึ โอ้ โอ้โอเคอยู่ครับผมพูดนะ พอได้พอได้หลังแรกแหกมันอีหลีครับ ใส่ถุงปุ๋ยนี่แหละพี่น้อง ก็คู่กับจักเสียไปใส่บุทั้งสีลมพัดหนี น้ำหากับบ่ทันพออยู่ โอ้ยว่าแต่สิบ่ได้ ไหวแรง เขาเจ้ามาใส่หลายโพด คันใส่เงี้ยคนละสูตรก็สิไข่อยู่ครับผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่ปลาร้า โอ้มันจะตัวงามพี่น้องกุ้ง ไปสู้พี่น้องมันกันนะ ว่าทางยานบ่ได้ไกวโอ้มีฮอด เขียดภูเขา อากาศก็เปลี่ยนแปลงเรื่อยครับเดี๋ยวฝนเดี๋ยว หนาวเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มอยู่นี่แหละ <laughs> นี่ครับเขียดนี่อย่ากินเด้อครับ <laughs> ตัวคือกบอยู่หรอครับแต่ว่าเป็นตุ่มๆเป็นตะพิษ แต่ปานนี้ก็ยังมีหวกอยู่เลยครับเพีย เต็มอยู่เพียหวก นี่ครับ <laughs> นี่อยู่เปิดปีเอาลวด หลังต่อไปครับผมเป็นได โศกสิมานบ่ สิคือหลังแรกบ่ครับ โอ้ยกลุ่มมันแล้วครับคุณ ถ้ามันกุ้งได้หลายเนี่ยบ่ย่างหวดห้ามมันเด้ครับนี่ พุ่น อย่างนี้ครับโอ้ยปาดมาหลายที่หวกไหม ปาดตัว โอ้ พี่น้องพุ่นปาดตัว อืม ตึมครับตึม โอเคอยู่ครับ มาแต่สิเฝ้า ก่อยยังไงล่ะครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ จัดไปครับ พุ่นโอ้ยทั้งหวกทั้ง กุ้ง ปลาก็บ่ค่อยถือปานใดแค่อยู่ โอ้บรรยากาศ บรรยากาศสุดยอดเลยครับเนี่ย เป็นหนาวๆหรอครับลมหลายก็ได้หมานบ่น้อหลังต่อไปนี่เนาะ อยู่ไสล่ะครับ โอ้พุ่นพี่น้องอยู่พุ่นโอ้ ไปที่นี่ อึ๊บบ่ลามบ่ได้ ห่วย เป็นช่วงนี้เนาะเนาะปุ่นโอ้ กุ้งก็ยังถ้าได้เข้าก็มีตัวครับปุ่นน่ะมันเข้าบ่ได้กุ้ง หึ มานเด้อมานบ่คือต้องมิดแท้ มานบ่มานเดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวก็รู้ครับผมโอ้โห พอได้ครับผมพอได้ปุ่น อืม โอ้ตัวตัวงามครับพี่น้องปุ่น เอ้ย อ๋อ เก็บครับเก็บเก็บครับเก็บ แบบนี้ใครอยู่นี่พอเลี้ยวแรงอยู่ครับเนี่ย ลงสถานการณ์แล้วก็สิก้อยใหญ่ๆพุ่นละ โอ้ลมใดลมดี ครับผม พร้อมแล้ว จะตัวงามครับพี่น้องตัวนะ ตัวน้อยๆกำลังแซ่บในรุ่นนี้พี่น้อง ขันใหญ่หลายก็แข็ง ลุ่มหลายก็เน่าพี่น้องเอ้ยโอ้ พุ่นนะ พุ่นนะโอ้ โอ้โห ลมคักลมแน่เลยพี่น้องอื้อหือ ห่วย ปานบ่เคยล่มเว้ย ถึงมันเป็นซ่องลมหรอครับเนี่ยตัวน้องมันนี่ก็วือมันนี่รถ ภูเขาทั้งสองข้างเนาะครับนี่ก็ขึ้นมานี่ก็ ย่างคักเลยนี่ ไปครับหลังต่อไปพุ่นละครับใส่ฮอดตีนเขา พุ่นละตีนเขาน้อยๆพุ่นละ โอ้ย ลมได้ลมดี ก็มื้อเช้านี่ก็บ่ลมเนาะ อ๋อหลังต่อไปครับผม สิหมานบ่ ใส่ถึกหม้องก็ได้ใส่ถึก บ่ถึกหม้องก็ได้ แต่บ่ได้หลายครับ หลังนี้เป็นไดวะฮะ ส่งคืออยู่ครับนี่ฮะ โอ้ โอ้ โอ้ฟังเสียงครับพี่น้องฟังเสียงจุดดังสวด ปาดมันหลีอยู่มุมนี้ตัวนี้ไหม พาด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 พุ่นนะ ได้แบบนี้โอเคอยู่ครับเนี่ยพุ่นนะ จัดครับจัด ครับผมถอนแล้ว กุ้งเนียนๆเลยครับบางนี่ อืม คุณนะ เขียดหมูใหญ่ตุนอู้ อู้ บ่ได้บ่ได้ครับพี่น้องล้มล้ม โอ้เขียดหมูใหญ่พี่น้องคุณ ตัวบักใหญ่เลย บ่ครับ ถิ่มอย่างเดียวครับ เอาตัวกุ้งอย่างเดียวครับ หลังต่อไป โอ้อ่อนซ่อนดอกแค่ปลาพี่น้องคุณ กินได้เด้ครับ คุณย่อยย้ำยางอยู่ หลังต่อไปครับ หลังที่เท่าใดละบูนี่ก็ได้ ต้องลามไว้ครับต้องลามไว้ คุณโอ้มันหมานเด้อ เป็นแต่ถือดีอยู่ครับหลังนี้ อยู่เลิกอยู่ หืม ถือบ่ ถือตัวหวกบ่โอ้ย ปาดตัว ปาดตัวพี่น้อง หืม เป็นช่วงไหนปืด ปาดตัว ปาด ปืดหลังนี้ไหม โอ้โอ้ของยังน้อเนาะ พูดน่ะพูดพูดอีหลีขันถือจังจังสิโอ้หักซะเนาะหักหักหัก หักหักโอ้ โอ้โอ้โอ้ ปืด พี่น้องเบิ่งครับ โพดโพดอีหลีหลังเนี่ย โอ้ยคันมันเข้าจังซี่สุหลังนี่โอ้โอ้ ฟุก ครับแบบเนี้ย บ่ขาดทุนเลยครับ คุ้มค่ามากอยู่ โอ้ คุณนะ ก็สามขีดสี่ขีดสิพี่น้องเนี่ย โอ้ย ใส่ละทางออกก็ได้ คุณครับพี่โอ้ยบอกอย่างไงเลยเป็นเหล้าอุดุด จัดไปสู้พี่น้องมึงดู ไปคุณนะโอ้ยโอ้ลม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  ทั้งเข่าทั้งออกกับป้องกัน ใส่ปู โอ้ยหาเก็บจากบาทก่อนพี่น้องเอ้ย เสียดายมัน สุบจังหวะลมมาพอดี ทั้งสีก็หาบ่เห็นง่ายดอกครับทั้งสีก็ได้อยู่เสียใส่ โอ้ ปลื้มได้หลังนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวออกว่าท่านเบิดกับพ้องกันเอ้า หลังสูกหลังหมัน จังซี่ล่ะครับเพิ่นใส่กุ้งเพิ่นใส่ถือหม่องก็ ทางกุ้งไปมันก็ได้หลาย ใส่ถือหม่องบ่มีกุ้งก็บ่ได้ล่ะครับ ยกขึ้นบ่ได้ก็สิโอ้ยโอ้ยหั่นล่ะครับ ไปครับ รุ่นหลังต่อไปครับผม โศกสิมานบ่ หลังต่อไปนี่ ใส่เนาะหลังต่อไปนี่เนาะ ว้า ลงสวนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ว่ามันใส่อยู่นี่บ่แม่นบ่ มันใส่ใส่หรือบ่ได้ใส่ โอ้ อยู่ใส่นี่โอ้นี่ โอ้นี่ โศกตะมานบ่ ขุนห้อยกระเจ้ามาใส่จนเหลี่ยมจนเปลี่ยน โอ้โศกสิมานบ่ เฮียผู้ใดดีผู้นั้นล่ะครับได้ เฮียบ่ดีก็บ่ค่อยเข้า โอ้โห เป็นได้ครับ เป็นได้ครับ สวดศาสตร์บ่ โอ้ โอ้ นิ่งๆมีเสยพุ่นครับพุ่นนะ โอ้ ว่าแต่สิบ่มีโอ้เห็นเงียบๆ ไปครับไป ครับหลังนี่ก็โอเคอยู่พอได้อยู่ครับ หน่อยก็หลังหันอยู่ โอ้ว่าแต่สิบ่ถือเนาะเห็น นิ่งๆคือบ่สวดบ่สาดแท้ ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ โอ้เจ็บหลุดพี่น้อง ยังว่าถือว่าโศกอยู่ ขวดบ่แน่นบ่ ไป ก็ตัวงามเลยครับพุ่นนะโอ้ยหอดกบหอดเขียด นี่คือดังจริงๆเนาะรปภนี่เนาะ โอ้ยปานนั้นยังเข้าคู่กันอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่น <laughs> บ่มีค่ายบ่มีหยังเลยไป ว่ามาขัดความสุขอีก โอ้ยห่างเลยแต่ตาพี่น้องเอ้ย คิดฮอดอยู่บ้านเด้เนาะ ครับ น้ำใสจริงๆเลย อึ๊บ ใส่ผู้ใดบูมาใส่อยู่นี่ครับนี่มันจะไม่เอาทิ่มบ่ละ ครับตุนหลังต่อไปด้วยครับผม โศกสิมานบ่ ใส่เกาหลีบ่มาใส่ทิ่มไปนี่ฮะ มายามบ่ถือเพิ่นก็ทิ่มหมดแล้วครับเกาหลีนี่ โอ้ก็ส่งเป็นหนักๆเนาะเนาะ ก็ส่งเป็นหนักๆพี่น้องอู้ ปะโถ ปะโถปะโถปะโถเป็นไงครับพี่น้องปืด ปาด พูดน่ะ โจโก้เลยครับผมพูดน่ะ อืม สำหลังที่ผ่านมาเลยครับผม พูดน่ะปืดโถ ไปคุณพี่น้องโอ้น่าสปริงเว่มันถือดีตัวนี้เนาะอืมบ่ได้แท้ อืม ไปพี่พี่น้องไปพี่ คุณครับโอ้ยมันธรรมดาเลยครับคุณ อืม คักเลยหลังนี่ อึ๊บโอ้ยจังสีนี่แม่เว้ย ยังย่านบ่ถืออยู่พี่น้อง เห็นเขาเจ้าลงในเฟซเนาะเขาเจ้ามาใส่นี่ไหม หมดแล้วเนาะกุ้งตัวดอก อ๋อมันอยู่ที่เนี้ยครับผม คุณครับผม คักขนาดเลย จัดไปครับ โอ้ยไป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 พุ่นโอ้ยเป็นเราอุลุด ทราบบ่ได้พี่น้องกันมีกับครูนี่จะโอเคอยู่ ลมพัด ปากทุ่งปุ๋ยพับนี่ก็เลี้ยวซั่นเนาะ <laughs> คุบน้ำมาท่านหรอครับ โอ้ ผักน้ำพี่น้องผักน้ำ เดี๋ยวนี้เอาไปกินอีกแล้วครับผม เนี่ย ผักน้ำเกาหลีพี่น้อง ผักน้ำแท้เลยเด้อครับเนี่ยนี่นี่นี่ นี่มีแต่น้ำเต็มต้นแล้วครับเนี่ยอ่า ใส่ถุงมือเก็บผลเด้อครับเนาะเนี่ยว่าท่านปากมือ โอ้เจ๋วเลยครับ เดี๋ยวเก็บไปกิน <laughs> วานเปิดวิดีโอมันหันว่าได้ไทยพี่น้องมึงได้ครับต้นมันนั่นเนี่ย นี่ นี่ครับ ต้องใส่ถุงมือเลยปุ่น ใส่ถุงมือบ่ได้เด้อครับ น้ำเต็มเลยเหรอครับเนี่ยปุ่นนะ เดี๋ยวตัวนี้ก่อนครับเนี่ย เพื่อได้ไป ใส่หนึ่งปลาแซ่บๆหนึ่งปลาก็ลวกกินกับป่นกับแจ่วไป นี่ครับโอ้โห งาน ผักน้ำแท้แล้วครับเนี่ย คุณครับคุณโอ้ยปึ๊บโอ้ยเอายากใช่ปะ ของแซ่บมันก็เอายากครับของแซ่บพุ่นนะ โอ้ยพุ่นนะ พี่หน่อยหนึ่งพี่น้อง วางนี่พี่เอาเลยครับ โอ้ดังปัวพุ่น โอ้ผมมีคนถือกล้องให้ใครอยู่ครับเนี่ย โอ้ย เอาอย่างเดียวครับ โอ้ย อ่อนๆโอ้รัวอึ๊บอึ๊บ โอ้ยพี่พี่น้อง กำลังตุปูติปิ เอาเลยครับ พ่อพ่อใส่หนึ่งปลาครับผม คุณนะเอ้ยเสียบเสียบ อ่อนๆครับสรุปผลงาน ได้หลายอยู่ครับกุ้งฝอยนี่ คุณนะ นี่แหละครับก็ผักหนามครับผมเนี่ย ก็ได้ไปใส่หนึ่งปลาดุกครับผมเนี่ย อ่อนๆเลย นี่ครับนี่ ประมาณโลกว่า ก็ถือว่า โศกหมันอยู่เนาะครับเนาะ ก็จะได้ขึ้นเมียอวย โรงงานหรอครับ ทำแล้ว คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำร่ำรวยๆเงินทองทุกผู้สุคน สำหรับแรงนี้สวัสดีครับ